นี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยน ยางเพลาขับนะครับยางหุ้มเพลาขับตัวนี้เป็นสาเหตุทำให้เวลาเลี้ยวมีเสียงดังนะครับ ตอนนี้เป็นรถยนต์โตโยต้าโคโรล่านะครับยางเพลาขับขาดนะครับ จำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนนะครับวันนี้เราก็มีช่างมาเปลี่ยน
อะไรอันนี้วะ
ตีคิวผมเอา
เมื่อถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทำการดึงเพลาขับออก กรณีถ้าดึงแบบกระทุ้งไม่ออกแล้วนะครับสามารถใช้เหล็กงัดยางงัดตรงขอบบริเวณ ปลายอีกด้านหนึ่งของเพลานะครับเขาก็จะ ออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับจากนั้นก็มาถอดลูกยางแล้วก็ถอดปลายเพลานะครับอาจจะใช้ค้อนกระแทกออกก็ได้นะครับด้านนอกส่วนด้านในใช้ถอดโดยใช้แหวนถ่างแหวนล็อกนะครับ ก็ ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดหรือจะแค่เช็ดก็ได้แต่ก็ขอแนะนำในการล้างทำความสะอาดจะดีกว่านะครับ จระบีน่าจะไม่ใช่เบอร์ของมันนะครับ เอามือกวาดแล้วสิเลยมือกวาดเลย มือกวาดแล้วไปตากไว้ที่ หนังสือพิมพ์ ข้อขึ้นเมื่อไหร่บ่ เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยครับอัดจระบีเข้าไปเราก็จะ ค้อนกระแทกในส่วนของปลายเพลาด้านนอกเข้านะครับการที่จะค้อนกระแทกเข้าไปก็สวมน็อตนะครับที่อยู่ปลายเพลาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเยินนะครับ
ตอนนี้ใส่เพลาขับเข้าไปครับ
ประคองใส่หู
ดันตรงๆครับเขาประคองครับด้านในจะเป็นการประคองครับ
จะประคองสุดใส่หู
เอาให้ตรงเกลียวนะครับ ตรงร่องสปายแล้วทำการกระแทกเข้าครับ เข้าเรียบร้อยครับโอ้โหฟังเสียงแบบนี้แปลว่าเข้าแล้วครับ เข้าแล้วใช่ไหมครับช่างทิวครับ
เข้าแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับนี่คือวิธีการครับ
จากนั้นทำการยึดน็อตปลายเพลานะครับยึดเข้ากับจานเบรกให้เรียบร้อยแล้วก็ยึดชุดที่เราใช้การถอดมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตโช้คนะครับ ก็พยายามปรับให้อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับเพื่อเป็นมุมล้อที่ถูกต้อง จากนั้นก็ขันน็อตยึดให้แน่นตามค่าแรงขันที่กำหนด นะครับ
ค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ